สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิปโคโรโบตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับ เดือนหน้าไม่ใช่เดือนโคโรโบนะครับเป็น Ranger ตัวปกติจากตัวเกมนะครับแล้วก็แทรกด้วยกาชาแสงและมืดตัวเก่านะครับแต่วันนี้ทำคลิปโคโรโบเก่าเพราะว่ามีน้องๆหลายคนถามถึงโซนิกนะครับว่าไอดีหลักของผมเนี่ยปั้น max แล้วทำไมไม่ใช้งานนะครับคือทีม combo ความสามารถนะครับโดยเฉพาะพวกตัดแร่เนี่ยผมใช้เยอะนะโซนิกก็เลยต้องหลุดทีมออกไปนะครับปัจจุบันใช้แค่ใน Stage Event นะแต่ถ้าเกิดโซนิก max ของผมเนี่ยไปอยู่ใน ไอ ดี รองครับบอกเลยว่ามันยังติดทีมอยู่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าการใช้งานยังดีอยู่นะครับอ่ะน้องๆที่ถามเข้ามาว่าจะปั้นตัวนี้ขึ้นมาใช้งานดีหรือเปล่านะครับถ้าปั้นขึ้นมาใช้งานบอกเลยว่าปั้นได้เลยนะเพราะว่า skill พื้นฐานของมันเนี่ย buff อมตะบวกวิ่งไวเนี่ยควรจะมีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะแถมเขามี damage ด้วยนะครับ damage ก็แรงใช้ได้นะครับสามสิบแปดเท่าบวกกับกระเด็นถอยหลังนะติดแค่ว่าไม่ทะลุอมตะนะครับถามว่าจะปั้น max ดีไหมอันนี้ต้องใจรักจริงๆนะคือเอาจริงๆมันก็ใช้งานดีนั่นแหละแต่ถ้าเกิดอยากจะปั้น max เนี่ยผมอยากจะให้ปั้นตัวใหม่ๆซะมากกว่านะครับ มาดูกันที่ status นิดนึงนะครับโซนิกเป็นสายว่องไวธาตุน้ำครับอ่าตัว damage ธาตุน้ำเนี่ยนำมาติดทีมเนี่ยก็ดีอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับ Ranger ธาตุไม้เจ๋งๆมันมีเยอะนะเขาก็เลยจำเป็นจะต้องจัด Ranger ธาตุไฟเนี่ยที่เป็นตัว damage นะครับประมาณสักสองตัวเนี่ยมาจัดการธาตุไม้ใช่ไหมเราก็เอา damage น้ำเนี่ยไปจัดการไฟอีกทีนึงนะอันนี้เป็นการจัดทีมนะครับสมดุลทางธาตุแค่นั้นเองนะก็ถือว่านำน้ำมาใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับมีพลังโจมตีกายเดิมเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับก็ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ max นี่ เก้าแสนหนึ่งหมื่น นะก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ซัดไปล้านกว่าหมดแล้วนะอ่าพลังโจมตีกายเดิมครับพลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนี่สองล้านห้านะครับ max นี่เกือบเกือบสี่ล้านแปดก็ยังไม่เยอะมากนักนะแต่ว่ามันมี buff อมตะครับก็พอจะช่วยถูไถได้นะครับยืนจุดหนึ่งร้อยยี่สิบครับอันนี้เป็นกลุ่มข้างหน้าแล้วนะครับเคลื่อนที่ไวมากนะความเร็วในการโจมตีก็สูงใช้ได้นะครับ cooldown Ranger ปกติครับ Ultra เก้า Hyper สิบสามนะครับอาแร่ธาตุ Ranger ก็ใช้ไม่ได้เยอะมากมายนักนะครับ มาดูกันที่ skill หนึ่งนะครับ damage สามสิบแปด เท่านะครับกระเด็นถอยหลังแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ศัตรู skill นี้มันกว้างถึง สี่ร้อยแปดสิบ จุดนะถ้าทะลุอมตะนี่จะจับมากนะครับ cooldown skill สิบ วินะครับถ้าทีมมีบอสจระเข้อันนี้เจ๋งนะเพราะว่าจระเข้เนี่ยเขามี damage ทะลุอมตะนะครับแล้วก็ล้างอมตะคาไว้แป๊บหนึ่งนะห้าร้อยจุดนะ skill นี้ก็จะยิงแทรกเข้าไปได้เป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นคู่ damage ทางน้ำได้อยู่เหมือนกันนะ skill สองครับ buff หน้าป้อมครับอมตะบวกวิ่งไวแล้วก็ไวมากด้วยนะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอ่ะอันนี้ก็จะช่วยให้ตัวกันบินเนี่ยตีไวขึ้นนะครับคือแอนิเมชันใน พี วี พี เนี่ยมันจำกัดนะถ้าเป็น Stage Event เนี่ยไม่จำกัดครับมันจะตีไวขึ้นชัดเจนนะครับแต่ พี วี พี เนี่ยมันก็จะไปเพิ่มตัวเลขตรง damage นะครับในการโจมตีปกตินะ skill นี้กว้างสอง สามร้อยห้าสิบ จุดครับ skill กว้าง สามร้อยห้าสิบ จุด cooldown skill เก้า วินะครับในร่าง hyper นะ ถ้า ultra จะ สิบสอง วินะครับความสามารถ hyper สร้างร่างโคลนครับ มันทำให้ตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยใช้ ultra ก็ได้ใช้ hyper ก็ได้นะะเพราะว่าใช้ hyper เนี่ยก็แค่สุ่มนะครับในการปล่อยตัวแล้วแยกออกเป็น สอง ตัวนะ โดยที่ไม่มีการโดนหาร status นะครับเหมือนกับได้ Ranger สองตัวออกมาเลยนะการใส่เกียร์ครับคือตัวนี้มันเป็นลูกครึ่งนะจะ buff ก็ได้นะครับจะ damage ก็ได้แต่ damage มันก็หนักนะฉะนั้นแนะนำเป็นธนูครับอ่ะเพราะว่าจุดยืนไม่ได้ไกลมากถ้าไกลเนี่ยใช้ปืนนะครับยืนใกล้ใช้ธนูช่องกลางก็ต้องเป็นเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดครับช่องสุดท้ายนะครับจะใส่อะไรก็ได้นะอ่าเอาเอาแบบพลังชีวิตนะครับหลบ skill ต้าน skill นะครับอะไรก็ได้นะเข็มขัดอมตะมันก็จะมีหลบหลีกแล้วก็หลบ skill คือใส่ให้ Ranger เนี่ยมันมีความถึกขึ้นแค่นั้นเป็นพอนะครับ ยุคนี้ก็ต้องหาเกียร์ดีๆสักนิดหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวทดสอบให้ดูกันที่ stat หลักสักนิดหนึ่งนะครับว่าการใช้งานจะเป็นไงบ้างนะครับคือเกียร์ผมใส่ธรรมดามากนะครับ damage นี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะอ่า buff หน้าป้อมนะครับห่างป้อมเล็กน้อยครับแต่วิ่งกระฉูดเลยนะอันนี้ไม่ได้กด auto ครับนี่ damage แล้วก็กระเด็นนะครับ อ่ะโดนยิงไปหนึ่งทีโอ้โหเกือบตายอยู่เหมือนกันนะอ่ะ buff มาตากขึ้นมาอีกหนึ่งที โอ้โหมีโดนยิงก็ตายอยู่เหมือนกันนะ คือ Ranger นะครับมีความเปราะบางนะครับ อันนี้แยกร่างเห็นไหมนี่อันนี้คือสร้างร่างโคลนนะครับปล่อยออกมาปุ๊บเนี่ย มันอาจจะแยกออกมาเป็นสองตัวนะ อ่ะก็แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนชอบ ปกติไม่ต้องแยกร่างก็ได้มันถือว่าเป็นความสามารถที่กลางๆนะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับ อันถือว่าเบื้องต้นใช้ได้นะครับเดี๋ยวไปทดสอบตีกับ Ranger สักหนึ่งตัวดูแล้วกันนะอ่ะตัวนี้ถือว่า กึ่งๆจะเป็นตัวงูกินหางอยู่เหมือนกันนะคือโซนิกไปตีทีไรเนี่ยค่อนข้างจะชนะทีอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะไปเจอกับเคนนะครับเป็นตัว damage เหมือนกันนะสายว่องไวธาตุน้ำนะครับอันนี้แยกร่างนะครับคือจริงๆคู่นี้เนี่ยโซนิกเนี่ย มันไม่ควรจะสู้ได้สาเหตุเพราะว่าอ่าโซนิกไม่ทะลุอมตะนะครับซึ่งเคนมี buff อมตะและเคนมียิงทะลุอมตะนะครับแต่พอนำมาตีกันทีไรเนี่ยปรากฏว่าคู่นี้เนี่ย สุดท้ายโซนิกชนะเฉยเลยนะครับโอ้แต่นี้ค่อนข้างจะเปราะบางนะคือเกียร์นะครับเกียร์เป็นส่วนสำคัญเหลือใส่เกียร์พอๆกันเลยครับคู่นี้ ก็จะเปราะบางนะครับเปราะบางมาก โอ้ดูโซนิกเห็นไหมวิ่งไปกดดันนะครับคือ buff อมตะแล้ววิ่งไปกดดันเนี่ยมันก็ ช่วยทีมได้เป็นอย่างดีนะครับ อ่ะโซนิกไม่ทะลุอมตะนะ อ่ะวิ่งเข้าไปหาเขาผลจะออกมาเป็นยังไง อ่ะวันนี้ดูเหมือนเคนจะชนะหรือเนี่ย โซนิกโซนิกโอ้โหโซนิกไม่ไหวอ่ะวันนี้โซนิกแพ้หรือเปล่าเออแต่ว่ามันแยกร่างมาช่วยนะ แยกร่างออกมาปล่อยตัวนะครับ คือมันเสียตรงที่ว่ามันยิงไม่ทะลุอมตะนะ มันก็เลยจะมีปัญหานะครับ เนี่ยแล้วเคนเขาก็ buff อมตะแต่ว่าเคนเนี่ยเป็นตัวที่ skill สอง skill ก็ไม่ได้ balance กันเท่าไหร่นะเหมือนจะเทไปทางใดทางหนึ่งมากกว่านะ อะโซนิก แพ้ครับแพ้วันนี้แพ้อะโซนิกวันนี้สู้ไม่ได้นะวิ่งไปหาเขานะครับก็ตายนะสิ อ่ะแต่ก็ถือว่าโอ้โหดูนะมันก็ยังแบบเนี่ยเนี่ยวิ่งเติมวิ่งเติมตลอดครับถ้าเป็นตัวอื่นนี้บอกเลยว่าแย่นะอันนี้คือเนี่ยเนี่ยครับโอ้โหหลังๆเหมือนจะแบบติดแยกร่างบ่อยนะ มันเลยกลายเป็นว่า Ranger นะครับเพิ่มปริมาณตัวได้เฉยเลยนะ อันแต่สุดท้ายโดนเคนถล่มตีครับคู่นี้ถือว่าเป็นตัว damage ที่ใช้ได้ทั้งคู่นะเคนยังใช้ได้นะครับอ่ะมีคนขอให้รีวิวเยอะอยู่กันอ่ะดูอันนี้แล้วกันนะก็ถือว่าเคนเนี่ยยังใช้งานได้ดีนะครับ อ่ะเคนเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาหา เดี๋ยวเดี๋ยวเคนก็จะโดนตอกกลับไปนะอ่ะให้ดูแค่นี้แล้วกัน อ่ะพอหอมปากหอมคอครับว่าคู่นี้ยังถือว่าเป็นคู่โคโรโบเก่านะครับที่เอาจริงเนี่ยก็ถือว่ายังพอใช้งานได้อยู่นะครับเอาวันนี้เดี๋ยวมาตีของจริงเลยดีกว่าอ่าก็ต้องคัดทีมนะครับที่มีธาตุไฟแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองตีกับตัวบินให้ดูเพราะว่าโซนิกเนี่ยเขามีอ่า skill buff นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีอ่ะแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าแอนิเมชันนะครับในส่วนของ พี วี พี เนี่ยมันมีจำกัด มันก็เลยต้องไปเพิ่มนะครับในตัวเลขของการโจมตีนะครับเหมือนเราใส่เกียร์เพิ่มความเร็วในการโจมตีนั่นแหละตัวเลขนะครับมันก็เลยจะ over นะในส่วนของพลังโจมตีนะครับ อ่าบางคนงงนะพี่ทำไมใส่ปืนเนี่ยพลังโจมตีน้อยกว่าธนูซะงั้นนะครับธนูมีความเร็วในการโจมตีนะ อ่าตัวบินบินไปแล้วครับ บินไปสวรรค์เลยครับ โดนคลิกเข้าไปหนึ่งดอกสองดอก อ่ะเอาต่อจัดต่อจัดต่อสิ อ่ะตัวบินมาสองตัวโซนิก buff อ่ะวิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งแล้วอ่ะขอ save นิดนึงครับ คือโซนิก buff ปุ๊บเนี่ยโอ้โหวิ่งกระฉูดเลยทีเดียวครับ อ่ะมาดูตัวบินครับอ่ะตัวบินดูท่าทางเกียร์เขาเนี่ยจะไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะครับ อ่านี่ทดสอบนะ มา buff นะครับช่วย buff ให้ตัวกันบินนะครับอ่ะเดี๋ยวไปหาธาตุไฟตีดูแล้วกันนะ น้ำครับจัดการไฟมาทีมนี้ครับเดินหน้าด้วย ตัวคิริวอ่ะมาดูกันไฟตัวเดียวอ่ะแต่มีตัวบินด้วยครับ โอเคคิริวยัง buff สะท้อน damage อยู่นะ มันก็จะ ช่วยนะครับถ้าตัวบินเขาเนี่ยยิง damage skill ลงภาคพื้นนะครับก็ โดนสะท้อนครับ ดอกเดียวปลิวได้เลยนะ มาดูกันครับ ฝั่งเขาตัว buff อมตะอ่ะมีบราวโยมินะครับในการ buff อมตะนะครับมันนอกนั้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะอ่ะแบบนี้เดี๋ยวคิริวเนี่ยไม่น่าจะยืนได้นานครับ เออเพราะว่าถ้า buff อมตะไม่ได้ช่วยหล่อเลี้ยงนะครับเอ้ยเขาขโมยโซนิกเราไปใช้ โอ้โหเขามีตัวก๊อปปี้นั่นเอง อ่ะก๊อปปี้ไปเยอะไม่ใช่เรื่องที่ดีมากนักนะครับ อ่ะเราต้องพยายาม ตื้อไว้ก่อนครับ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก อึ๊บ โอ้โหเขาก๊อปปี้สองตัวเลยนี่หว่าทั้ง ดาวินชีนะครับทั้งตัวของโคนี่เศรษฐีนะ คือทีมประมาณเนี้ย ใช้ก๊อปปี้สองตัวแบบเนี้ยกับ Ranger แบบตัวดีๆสักนิดนึงเนี่ยผมว่ามันก็ใช้งานได้ดีแล้วนะอ่ะผมกด auto เลยดีกว่า มาเยอะเกินไปครับ อ่าเขาเริ่มปล่อยตัวไม่ได้ละเพราะนี่ครับเหตุผลหนึ่งนะ combo นะครับตัดแร่นะครับเป็นความสามารถ hyper นะครับแล้วก็ร่วมใช้กับ ชิโนบุนะครับคือชิโนบุกับนาเดโกะเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้โหดมากนักนะครับแต่ว่าพอมันได้ความสามารถ hyper เข้ามาเนี่ยมันนำไปร่วม combo ได้นะครับซึ่งในลีก Master เนี่ยก็ยังถือว่าใช้งานดีนะผมบอกเลยครับว่าก็ใช้งานดีแหละ เออเราไม่ต้องซีเรียสครับตามที่ผมบอกนะหลักการปั้นทีมของเราเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นไปเล่นบน top ตำนานนะเออผู้เล่นทั่วไปเนี่ยเป้าหมายอาจจะมีเพียงแค่ขึ้นลีกตำนานเท่านั้นพอฉะนั้นเนี่ย Ranger ประมาณนี้ถือว่าใช้งานได้ครับ อย่างโซนิกอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้นะครับแล้วก็เป็นตัวที่ติดทีม top ตำนานนานอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า Ranger มันก็ต้องมีอายุงานนะครับมีตัวใหม่เข้ามาเนี่ยก็ต้อง หลุดทีมออกไปนะครับอ่ะตัวนี้ทีมนี้นะครับมีไฟสองตัวมาเลย มาดูกันครับโอ้โหแต่เห็นหน้าแคลริสนี่ไม่ค่อยจะชอบนะ คือเล่นกับแคลริสต้องระวังมากนะครับในการยื้อหน้าป้อมตัวเองนะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ อ่าซากุระวอลครับก็เป็นอีกหนึ่ง collabo นะครับที่ Ranger แยกร่างนะครับความสามารถสร้างร่างโคลนนะครับ Ranger จะแยกออกมาเป็นสองตัวนะซึ่งเป็นความสามารถที่ไม่ต้องใช้เป็น hyper ก็ได้ครับใช้แค่ ultra ก็ได้นะ คือมันก้ำกึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ แล้วแต่ความชอบนะครับอ่ะข้างหน้าครับดาร์กบราว ดูอมตะทีมเขาหน่อยโยมิครับโยมิดูริยาง อ่ะค่อยๆไปครับ ทีละตืดทีละตืดนะครับ ทนายทำ stun หน่อยโอเคอ่ะแบบนี้สบายครับ อย่าให้ใกล้ป้อมเรามากเกินไปนะครับไม่งั้นเนี่ยไม่เป็นผลดีนะ เออสำหรับ เจอทีมที่มีแคลริสนะครับ อ่านี่ข้างหน้าครับไฟนะครับนี่ยืนไม่ได้หรอกกระเด็นกันหมดครับคือทีมผมเนี่ยก็ถือว่าเป็น combo กระเด็นหลายตัวนะอ่ะโซนิกกระเด็นครับคิริวกระเด็นนะครับจระเข้นี่ก็กระเด็นนะแล้วก็ซากุระก็กระเด็นโอ้โหกระเด็นสี่ตัวเลยครับ นี่ครับโอ้โหข้างหน้าครับ กระเด็นกัน กระตุยกระจายเลยครับ อ่าถือว่าใช้งานได้ครับ ขึ้นมาแล้ว Master สองอ่ะมาเล่นกันประมาณนี้แล้วกันนะโอเควันนี้ครับผมก็นำโซนิกนะครับมาทดสอบให้ดูนะเพราะว่ามีน้องๆเนี่ยถามเข้ามาครับว่ามันใช้งานดีไหมทำไมใช้ดีไม่ติดทีมนะครับก็เล็กๆน้อยๆนะ Ranger เนี่ยตำแหน่งในทีมผมเนี่ยมันเหลือไม่กี่ตัวนะครับเหลือแค่ตำแหน่งสองตำแหน่งนะแล้วก็ต้องมีการถอดเกียร์ยืมตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะฉะนั้นเนี่ยก็ Ranger หลุดทีมไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเพราะว่าง่ายๆครับมีตัวดีกว่าแค่นั้นนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดไปอยู่กับ ไอ ดี รองผมเนี่ยผมก็ยังใช้งานอยู่นะเพราะว่าโซนิกก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับมีทั้ง buff นะครับมีทั้ง damage นะแล้วก็ธาตุน้ำนะครับก็ไปช่วยจัดการธาตุไฟได้เป็นอย่างดีนะครับเอาวันนี้มารีวิวกันประมาณนี้นะเดือนหน้าไม่ใช่รอบโคโรโบ Ranger นะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่ามีน้องๆถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะทำคลิป spoil โคโรโบนะครับเดือนหน้าตัวปกตินะก็ลุ้นเอานะครับว่า Ranger จะเก่งแค่ไหนแสงระมืดตัวเก่าจะมีตัวอะไรมาบ้างแล้วก็กิจกรรมนะครับจะมีครบรอบหกปีครึ่งไหมครับการอัปเดตต่างๆจะมาในเดือนหน้าไหมอันนี้รอติดตามดูแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็มารีวิวโคโรโบตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับสำหรับตัวโซนิกกันประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ